สวัสดีฮะ Who is your favorite Marvel character? อ่า เย่เย่พี่กระชามาไลฟ์ด้วยเหรอคะใช่แล้วครับ ขอเพลงได้ไหม เล่นไงอ่ะครับเบส คืออยากฝึกเบสนานไหมไม่นานครับแค่อยากเล่นเฉยๆก็เลยฝึกครับสวัสดีรอบบ่ายสวัสดีฮะ <laughs> Is your answer is Loki? Yes. Why not? แอบใบ้ชื่อเพลงใหม่หน่อยโห พยางค์เดียว โอ้ Rocket ด้วยครับ ผมเล่นไม่เป็นอ่ะ ห้องหลังคือเตียงนอนใช่ไหมใช่แล้ว ใช่ครับรกหน่อยครับ พยางค์เดียวเหรอไม่ใช่พยางค์เดียวนี่หว่าขอโทษพูดผิด ปิดกล้องไปแล้ว โหวงไหมครับ ไม่โหวงครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตที่ต้องทำกันต่อครับ <coughs> มี plan จะปลูกหูเพิ่มไหม จะได้ใส่ตุ้มหูเยอะๆแค่นี้ก็เยอะแล้วครับ อืม อือฮึ ไม่ต้องสงสัย เธอเห็นว่าฉันมองเธอ เธอไม่ใช่เหรอ ที่ชอบมามองฉันก่อน ไม่ต้องสงสัย เธอเห็นว่าฉันมองเธอ เธอไม่ใช่เหรอจะไม่ได้เหรอชอบมาดีกับฉันก่อน เธออย่าคิดว่าเธอปิดมันมิด แค่เธอคิดก็ได้ยินจากสายตา ถ้าเธอคิดก็แค่เพียงส่งซิก เข้ามาชิดโดยไม่ต้องพูดจา ถ้าเธอน่ะคิดฉันก็ไม่ติด เอาในอย่าเขินไม่ต้องมาปิด เอาเป็นว่าฉันจะเก็บความลับให้แล้วกัน โอเคจะไม่บอกใครว่าเธอ โอเคจะไม่บอกใครว่า โอเคจะไม่บอกใครว่าเธอมีใจให้ก่อน โอเคจะไม่บอกใคร ใครว่าเธอน่ะชอบฉันก่อน จะเก็บไว้ให้รู้กันสองคน เป็นความลับเฉพาะเราสองคนเท่านั้น โอ้โอ้ มาแล้วลูก <laughs> ไม่เอาแอมไม่เอา ไม่เอาชุดโกโกวาไม่เอาแล้ว หลอนเกิน พักก่อนโกโกวาไม่ไหวแล้ว พี่มีเตียงสองชั้นในห้องแล้วเหรอ มีตั้งนานแล้วนะครับ ทำไมเสียงมันแหบเพิ่งอัดเสียงเพิ่งทำงานเสร็จครับ แล้วก็มาไลฟ์ต่อ When the night has come, when the land is dark, when the moon อย่าลืมดื่มน้ำด้วยขอบคุณครับ พี่คชาดูรีเซ็ตยังไงไม่ได้ดูอะไรเลยครับ ช่วงนี้ดูแต่ไททันครับ อ่านคอมเมนต์หรือเม่อเม่อดิ มีแผนจะทำสีผมอีกไหมยังไม่มีครับยังไม่มีเลยครับ ร้องเพลงเพลงอะไร ทำไมคิ้วเข้มขึ้นครับเขียนคิ้วสิครับ ซีรีส์ on เมื่อไหร่เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้ กระตุกใช่แล้ว ใช่แล้วครับ พี่คชารังรับได้ฝึกงานอยู่ไหมคะแต่ครบแล้วครับขอบคุณนะครับที่สนใจครับ คอนบอยเฟรนจะจัดใช่ไหมใช่ครับแน่นอนครับ stream เกมคิดถึง stream เกมเดี๋ยวคืนนี้อาจจะโผล่มา stream นะแต่อาจจะโผล่มา stream อาจจะ มานั่งเหม่อให้ดู พี่คชาร้องเพลงประกอบซีรีส์ไงไปหน่อยร้องไปแล้วไงตะกี้ร้องไปแล้วเพิ่งมาดิ เพิ่งมาใช่ไหม เอ๊ะทำไมอินเทอร์เน็ตหลุดนะ โอ้ยไฟ ต้องร้องวนทุก20 นาทีเผื่อมีคนมาใหม่เหรอโอเคจะไม่บอกใคร เล่นไงอ่ะ โอเคจะไม่บอกใครว่าเธอมาชอบฉันก่อน จะเก็บไว้รู้กันสองคนเป็นความลับเฉพาะเราสองคนเท่านั้น โอ้โอ้ จะไม่บอกใครแล้วกันว่าเธอน่ะชอบฉันก่อนแค่สบตากันอย่างนี้แล้วรู้สึกดีก็พอ เรื่องแบบนี้เขารู้กันสองคนเป็นความลับที่รู้กันแค่เธอกับฉัน Just you and me มองจากอเมริกาก็ยังเห็นเลยว่าเธอมองมาไม่ต้องบอกฉันแล้วว่าเธอชอบฉันเอาเป็นว่ารู้กันแค่เรามองตาไม่ต้องมีใครเข้าใจหรอกไม่ต้องมีใครได้รู้หรอกแต่ถ้ามีใครสงสัยนะเธอต้องบอกว่าเป็นเธอเองที่ชอบฉันก่อนอย่าคิดว่าเธอปิดมันมิดแค่เธอคิดก็ได้ยินจากสายตา คิดก็แค่เพียงส่งเสียง โดยไม่ต้องพูดจาถ้าเธอน่ะคิดฉันก็ไม่ติดเอาแน่อย่าเขินไม่ต้องมาปิด เพ้นไม่ต้องมาปิด ฉันจะเก็บความลับให้แล้วกัน
ร้องบ่อยเลยจำเนื้อได้ <laughs> เดาทั้งนั้นเลยครับ อ้าวผมร้องผิดหรือพี่กระชาร้องผิดนะ ผมอาจจะร้องผิดก็ได้ครับ จำเนื้อไม่ค่อยได้
จากวันนั้น ที่เธอได้ไปจากฉัน ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน ตอนนี้เธอเป็นอย่างไร เธอจากไปไม่ลาสักคำ อยากจะขอสบตาเธออีกครั้ง ที่เธอไป ฉันยอมรับและเข้าใจ ไม่ว่าอะไรฉันเลย ยังรักเธอรู้ใช่ไหม ใจฉันยังคิดถึงเหมือนเคย ไม่มีใครแทนที่เธอ ได้ เลย ถ้าเราได้เจอ กันอีกสักครั้งอยากถาม เธอจำฉัน ได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า
สูงจัง แต่งเองใช่ไหมคะ เดี๋ยวก่อน เพลงทิลลี่เบิร์ด ขอเก็บค่าร้อง20,000 จีเข็ม3แล้วครับ Be My Boyfriend 2ร้องเพลงนี้เต็มๆสิ เอ้า อย่าไป spoil สิ เอ้า จบกัน ผอมลงหรือเปล่า ทำไมหน้าเล็กลง ไม่ผอมครับ เท่าเดิมครับ Will you have a vlog on in YouTube? Yep, on YouTube soon soon. เจาะหูกี่รูแล้วนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะไม่ดิ หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ ห้าครับ Can you say hi? Yeah. แซวแซวครับ ยังไม่ได้คิดเลยว่าจะโชว์อะไรบ้างแค่แบบเตรียมไว้บ้างครับ Please speak something in English. Yes. Do you like a rock song? Yep, why not? รูที่ห้าเจาะกระดูกเหรอใช่แล้ว Can you say something in Spanish? Yes, I can, but it's kind of the rude word, bad word, kind of that. ชอบแกล้งทอมมี่เหรอ ใช่ Can you dance? Nope. Never. หิว กินอะไรอ่ะ บอส มาบางบอลดิ มา เลี้ยงข้าวเลย ค่าแก็บ500 500บอส มา อยากไปแจมด้วยคนครับพี่ไม่ได้เล่นอะไรเลย เชี่ยกิดเข้ามาดูอ่ะ กิดออกไปแล้วพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย อยากให้ครบ I'll do it โอเค ขอเคลียร์เพลงตัวเองเสร็จอะ แบบ ตอนนี้กำลังแบบทยอยจัดการงานทีละงานครับ ครบชุดนะเดี๋ยว นะ เดี๋ยวผมไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยวขอไปเตรียมตัวตอนเย็นมีเรียนเบส นะฮะเดี๋ยวไว้มาไลฟ์มาคุยกันใหม่เดี๋ยวคืนนี้จะเจอกันใน stream นะครับไม่ได้เข้าไปนานเลย มันคงไม่เป็น1080ให้ผมแล้วแหละ ก็ เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวเจอกัน นะฮะ บ๊ายบายทุกคนบอสนั่งรถมา ตามนั้น ให้เหล้าบ๊วยขวดหนึ่ง ไม่ผมมีโคบที่บ้านน่ะ บ๊ายบายครับเจอกันทุกคน See ya.